สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม Zelda ภาคที่ 2 นะฮะ แล้วก็คลิปนี้เราจะมาทำ quest กันนะฮะ quest ก็จะเป็นของเจ้านกนักข่าวนี่ฮะเซลดาสมะนาเซโคนะโคโตะเอ๊ะทำไมเจ้าหญิงเซลดาถึงมาทำอะไรแบบนี้นะฮะคุยกับมันเลยกันแล้วกันนะฮะ
と
ลืมบอกสถานที่ไม่เป็นไร เดี๋ยว <laughs> ค่อยว่ากัน มา นึกว่าใครที่ไหนได้ก็คู่หูของเราเองนะฮะ เจ้านกบาร์นส์นะฮะ โอเค
お
ก็เหมือนกำลังตรวจสอบบ่อน้ำอยู่นะฮะ
あうん。
โคโน
お
ไม่แน่ใจว่าเจ้าหญิงเคยมาที่นี่หรือเปล่านะ โอเค episode challenge นะฮะ สถานที่ก็คือ ไอตรงโรงเตี๊ยมที่จะไปเมืองเกรุโดะนะฮะ เกรุโดะแคนนิออนตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปที่ใต้น้ำกันเลย โอเคลงมาแล้วนะฮะ มีก้อนหินปิดอยู่ก็แน่นอนฮะ ต้องใช้ หินทุบนะฮะ โอเค เราเตรียมไว้ละ อ่ะ เริ่มแล้วโอ้ใช่เฮ้ย เจอไอ้พวกนี้เหรอ เดี๋ยว ไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าเป็นพวกธาตุไฟธาตุน้ำเราใช้ท่าที่ ตรงกันข้ามกับมันมันจะตายทันทีเลยนะ ผมก็เพิ่งรู้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จังหวะ ขอเปลี่ยนอาวุธก่อนเปลี่ยนอาวุธก่อน เอาอันไหนดี เอาอันนี้มาใช้ก็แล้วกัน ใช้อันนี้ คนนี้น่าจะตัวธรรมดาครับ เป็นพวกสีแดง สีดำอะไรพวกนี้นะฮะ มันจะมีพวกธาตุน้ำแข็ง ธาตุสายฟ้า เอาแบตหมด <laughs> แบตหมดใจเย็น เอาไหนดี เอา นี้ก็แล้วกัน อันนี้อยู่ในน้ำไม่ตาย โอเค รอทีละตัวฮะ ผมดันไปเปิดบ่อเทพธิดาครบหมดแล้วฮะ แล้วปรากฏว่าศัตรูบางตัวมันเก่งขึ้นนะฮะ ก็คือมันจะมีพวกศัตรูตัวใหม่ๆที่ระดับสูงอะเกิดมาละ <laughs> แต่ว่าพลังโจมตีอะไรของเราดาบอะไรพวกนี้ยัง ห่วยๆอยู่เลยอะ คือเกมนี้พวกศัตรูมันจะ ค่อยๆเปลี่ยนตามสีไปเรื่อยๆฮะ สีใหม่ๆ ตามเนื้อเรื่องเหตุการณ์ที่เราทำอะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าเรายิ่งเล่นไปไกลศัตรูตัวโหดๆก็จะเริ่มเกิดละอะไรเงี้ย โอเค มีหนอนอยู่ตัวนึง หนอนประเภทไหนเนี่ย เป็นน้ำเราโจมตีมันไม่ได้ มาไงที่ ปล่อยไฟใส่มันเลยแล้วกัน โดนไหม ไม่ยอมตาย ตายยังโอเค เนี่ยข้างหน้า มีตัวหนึ่งแอบอยู่ อู้ได้โล่ของเกลูโดะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอันนี้ไกลพังละที่ถืออยู่ ไอตัวนี้อันเนี้ยเดี๋ยวเราเช็คดู อันนี้ น่าจะสายฟ้า สายฟ้าผมยังไม่แน่ใจว่ามันแพ้ธาตุอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นธาตุน้ำเพราะว่าถ้าไปหิมะเราใช้ไฟอ่ะแม่งตายเลยแล้วก็ถ้าเป็นไฟใช้น้ำแข็งตายอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นธาตุน้ำเดี๋ยวเราลองเอาน้ำปามัน เอาน้ำ ลองดูนะ เอ้ยมันหลบ <laughs> มันดันกระโดดเอาใหม่ ไม่โดนอีกแล้วเฮ้ยมันจะปล่อยสายฟ้าแล้ว เราจะได้ทดสอบไปด้วยฮะว่ามันแพ้น้ำไหม แพ้ไม่แพ้เหรอ แล้วมันจะแพ้ธาตุอะไรตัวนี้ มันมีธาตุน้ำธาตุสายฟ้าธาตุ ไฟ เออไม่แพ้ว่ะ ไม่เดี๋ยวค่อยศึกษาดูกันแล้วกัน ระวังอย่าเข้าไปใกล้มัน ไม่โดนไม่ถึง เนี่ยอันเนี้ยสายฟ้าเอ้ยอันนี้น้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้น้ำแข็งดูดิ อุ้ยแม่ง ที่หัว โอ้ยอ่ะเช็คได้แล้ว อะไรอ่ะ อ๋อเนื้อเรื่องฮะโอเค อ๋อผ่านเลยเหรอ ไอโบ ในบ่อน้ำเป็นยังไงบ้างมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเข้าใจอะไรไหมรู้เรื่องอะไรหรือเปล่า อ๋อก็คือในสุดมีพวก monster โอเคฮะ โอเคก็คงไม่เกี่ยวกับเจ้าหญิงสินะเจ้าหญิงจะมาทำอะไรที่นี่ล่ะ โอเคผ่านอีกหนึ่ง quest นะของนักข่าวนะฮะน่าจะมีประมาณ12 quest นะนักข่าวอันเนี้ยนะฮะ โอเคก็ทุกคนเดี๋ยว เราลองลงไปอีกทีนึงฮะเผื่อมีอะไรข้างใน ไปสำรวจอีกทีนึงเผื่อในถ้ำมันมีอะไรอีกหรือเปล่านะ เพราะเมื่อกี้เหมือนมันจะมีอะไรให้เราเก็บหรือเปล่าในถ้ำอะไรเงี้ยเนอะนั่นไง ของที่เรา นั่นมา อ้าวหีบหายไปเลยอีกนะยังไม่ได้เก็บหีบอ๋อยังอยู่ <laughs> งกของฮะ โอเคเก็บ เพราะว่าตอนนี้ก็จะเริ่มตี monster เพื่อที่จะเอาวัตถุดิบเอาไปอัปเกรดชุดนะฮะ นี่ไง ในนี้ยังมี แค่นี้เหรอ แล้วก็มีเห็ด สีฟ้าให้เก็บนะฮะอุ้ยมีเห็ดไอ้นี่ด้วยเห็ดชันบาริ ชอบเลยสีเขียวเนี่ยหายากนะภาคเนี้ย <laughs> มี4อันก็ยังดี โอเคคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะฮะก็มีแค่นี้ฮะบ่อน้ำนี้นะ โอเคผ่านไปอีกหนึ่ง quest ครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมและเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย